ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life
ตอนผมได้เหรียญทองโอลิมปิกคือเป็นชัยชนะของคนทั้งประเทศแต่พอมาเห็นลูกๆประสบความสำเร็จเนี่ยมันเหมือนกับชัยชนะของครอบครัวผม
คอนเทนต์เบสจะเป็นคนคิด คือเบสจะคิดก่อนว่าคลิปเนี้ยเราจะแกล้งอะไรหรือเราจะไปไหนเราจะทำอะไร มันก็จะมีความน่ารักก็คือเบสจะแกล้งหรือว่าจะแบบมีมุกอะไรตบท้าย
นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency คุณผู้ชมครับและนี่แหละครับคือรายการเรื่องจริง Night Life นะครับกลับมาพบกันแบบนี้ทุกคืนวันเสาร์แบบนี้ตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มสี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับและสำหรับประเด็นที่น่าสนใจมากในค่ำคืนนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของพี่น้องคู่หนึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะต้องรู้จักพวกเขาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับทั้งในบทบาทของอย่างแรกเลย Youtuber ที่มียอด Subscriber ถึง สาม ล้านกว่าคนอีกทั้งยังเป็นทายาทของฮีโร่ของเราครับฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของเมืองไทยอีกด้วยเจ้าของวลีเด็ดไม่ได้โม้ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศมาแล้วนะครับและในวันนี้พวกเขาทั้งครอบครัวเนี่ยได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับพวกเราด้วยในรายการของเรานั่นเองนะเอางี้ดีกว่าไปดูนะครับว่าแนวคิดมุมมองต่อการเป็นยูทูบเบอร์สายครอบครัวเนี่ยมันจะเป็นยังไงยินดีต้อนรับคำสิงห์แฟมิลี่ได้ไหมสวัสดี
ใช่ค่ะ
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ับ
พี่บาสน้องโบ๊ทแล้วก็น้องเบสด้วย
ค่ะ เบส
ครับ
พี่บาส
ครับ
ขอบคุณให้เกียรติกับรายการเรานะ
ก็ก็คุณเคพี
พี เค พี เค อ่ะ
พี เค
ใช่
ผมเคยดูนะสมัยก่อนเรื่องจริงผ่านจอ เออเคยดูนะสมัยก่อนอ่ะนี่ยุคใหม่แล้วใช่ไหม
ครับผมอันนี้เรื่องจริง Night Life ก็เป็นภาคต่อไป
สมัยก่อนโดยรอบดึกเรื่องจริงผ่านจอสมัยพี่อะไรพี่โอ
ใช่ใช่ใช่
พี่โออ่ะ
ใช่แต่แต่ตั้งแต่พี่บาสพูดมายังไม่มีผมอยู่ในนั้นเลย
เออ ไม่เคย รูปแบบใหม่เออส่มัยก่อน
ใช ไม่แต่ผมแค่บอกว่ารายการเป็นรายการเล็กๆแต่ต้องขอบคุณทั้งสามคนด้วยอ่ะสี่คนด้วยคุณแม่ก็มาด้วย
ใช่ จะจำ character พี่โอได้เรื่องจริงผ่านจอครับคืนนี้ท่านผู้ชมอย่าพลาดครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องละประมาณพี่โอไงจำเนี่ย
พี่บ้านถามหน่อยอ้าว
อ้าว ครับ
เป็นฮีโร่เป็นฮีโร่ของคนไทยเป็นเจ้าของเหรียญโอลิมปิกเนี่ย
ครับ
กับการที่เป็นเจ้าของช่อง YouTube ที่มีคนตามสามล้านกว่าคนความรู้สึกมันต่างกันไหม
คุณ พี เคเคพี
ขอบคุณครับ พี เค พอครับ
อ่าคุณพีตอนนี้ คุณเข้าใจผิดแล้ว
ทำไมอ่ะ
คุณบอกว่าผมเป็นเจ้าของช่องคำสิงห์แฟมิลี่ ผมไม่ใช่เป็นช่องเจ้าของช่อง
ครับ
ผมเป็นแค่ผู้อาศัย พนักงานนี่เจ้าของช่องอยู่ตรงนี้ นี่
อ่ะ
ใช่
ถามป้าก่อนถามพี่บาสเนี่ยเอาความรู้สึกของเราอะเห็นลูกประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยความรู้สึกของการมีคนตามสามล้านกว่าคนนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
กับการที่เราได้เป็นฮีโร่โอลิมปิกอะ ความรู้สึกมันแตกต่างไหม
คือจริงแล้วความรู้สึกตอนผมได้เหรียญทองโอลิมปิกคือเป็นชัยชนะของคนทั้งประเทศ
อืม
เพราะผมเป็นตัวแทนทีมชาติไทย
ครับ
แต่พอมาเห็นลูกๆประสบความสำเร็จเนี่ยมันเหมือนกับชัยชนะของครอบครัวผม
อ๋อ
เป็นที่สร้างความสุขให้กับคนแล้วก็แล้วก็สร้างรายได้
อ่ะ อืม
ให้กับครอบครัว
แล้วล่าสุดพี่ไปพี่ไปเล่น เอ็ม วี กับกับบอดี้สแลมได้ยังไงผักบุ้งลอยฟ้า
ไปเล่นได้ไงเอ้าเขาก็ติดต่อมาสิครับ
เหรอ
เขาก็ติดต่อมาอยู่ๆผมจะไปขอสมัครได้ไงครับ ผักบุ้งลอยอยู่บนฟ้า
อืม
อะไรเงี้ยเขานึกถึงหน้าผมเพลงนี้เหมาะกับผมเนื้อเพลงคือเป็นการแบบผักบุ้งลอยฟ้าเนี่ยผักบุ้งอยู่บนน้ำใช่ไหม
อ่า
ขึ้นมาแล้วตกลงมามันเหมือนชีวิตคนเราเนี่ย
อ่า
จากดินสู่ดาวใช่ไหมพอตกลงมายังมีครอบครัวที่เป็นจานรองรับประมาณนั้น
อืม อื มเมื่อกี้พี่บาสบอกว่าครอบครัวก็เหมือนจานที่รองรับเราอยู่ใช่ไหม
รองรับครอบครัว
งั้นขออนุญาตคุยกับสองจานของเราก่อนอ้าวโบ๊ท
ครับ
มีอะไรจะบอกพ่อ
พ่อพูดให้น้อยลงหน่อยว่าฟังไม่รู้เรื่อง
ครับครับครับ
ครับผม
อย่างนี้ใช่ไหมเบสคอนเทนต์อย่างนี้ใช่ไหมที่มันอยู่ในช่องเราอะ
ใช่ค่ะ จริงๆเป็นเรียวๆเลยค่ะก็คือ เดี๋ยวพ่อก็พูดเดี๋ยวน้องก็พูดอยากทำอะไรก็ทำอะค่ะ
อืม
ใช่
แล้วใครเป็นคนเคาะว่าคอนเทนต์ไหนถึงจะออกได้
คือคอนเทนต์อะเบสจะเป็นคนคิดคือเบสจะคิดก่อนว่าคลิปเนี้ยเราจะแกล้งอะไรหรือเราจะไปไหนเราจะทำอะไรแล้วก็ค่อยบอกน้องกับพ่อในครอบครัวค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้คนในครอบครัวเขาทำแต่ว่ามันก็จะมีความน่ารักก็คือเบสจะแกล้งหรือว่าจะแบบมีมุกอะไรตบท้ายคลิปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือส่วนใหญ่เบสจะเป็นคนวางแผนเป็นคนคิดทั้งหมด
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะไปเจาะในเรื่องคอนเทนต์ของน้องเบสแล้วก็โบ๊ทด้วยนะถามว่าตอนนี้เบสทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้เรียนอยู่ค่ะอยู่อยู่ปีสามมกรุงเทพค่ะ
ที่ อืม
สาขาเอ่อวิทยุโทรทัศน์ค่ะ
อีกหน่อยจะมาเป็นอะไรมาเป็นพิธีกรเป็นดีเจ
น่าจะไม่ได้แล้วแหละพี่มีเคยาก <laughs> คือหนูแบบไม่ได้พูดแบบคือไม่ค่อยแบบอ่านหนังสือคล่องอะค่ะ
ทำไมไม่เห็นยากเลย อืม
ใช่เราก็เลยแบบไม่ได้พูดแบบตามสคริปต์ได้เป๊ะแต่ว่าเราจะเน้นแบบความแบบพูดตามที่เราคิด
อืม
ตามธรรมชาติของเราแบบถนัดกว่า
โบ๊ท
ครับ
พี่คุยกับโบ๊ทแล้วนะอย่าให้พ่อขัดนะคุยเรื่องบอลให้พี่ฟังหน่อยสิ
ก็
โอ้โหฟุตบอล
ป้าป้า
เฮ้ย
ให้โบ๊ทพูด
แต่ว่าไม่ได้ค่าตัวหรอก
ครับ
ก็เรื่องฟุตบอลเหรอครับก็ไม่ค่อย
เออเราเล่นอยู่ที่ไหนเล่นกับทีมอะไร
เล่นกับทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ
ตำแหน่งอะไร
ปีกหน้ากลางครับ
ปีกหน้ากลางอร่อยมากนะเวลาเวลาย่างสดๆกับน้องด้วย
น่องด้วย น่องอร่อยสุดแล้ว เล่นอะไร
นี่แล้วแล้วเวลาเราไปเตะเนี่ยมีแฟนคลับมาปะ
ก็ ถ้าเป็นแบบทีมอื่นมาเชียร์ครับ
แล้วเขารู้จักเราไหม
รู้จักครับ
เขาให้กำลังใจเรายังไง
เขาก็ให้แบบสู้ๆสู้ๆพอยิงเข้าก็เฮครับ
แล้วเขาจะโกรธเรียกโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทอย่างนี้เลยป่ะ
ครับ
สาวๆอ่ะ
ครับ
เอาแล้วอย่างเงี้ย เรามีทีมไหนเป็นเป็นเป็นไอดอลของเรา
ตอนนี้ยังไม่มีครับแต่
ไม่เชียร์ทีมไหนเลยเหรอ
ครับผม
ทั่วโลกไม่มีทีมไหนที่เราชอบการเตะเขาเลย
ไม่ครับ
มีไอดอลนักเตะไหม
มีครับ
ใครอ่ะ
คิเลียเอ็มบัปเป้ครับ
โอ้ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสไตล์เขาเขาอายุน้อยด้วยแล้วก็วิ่งเร็วครับ แล้วก็ เอ่อเล่นบอลโลกครั้งแรกก็ได้แชมป์บอลโลกเลย
งั้นแสดงว่าอนาคตเนี่ยโบ๊ทก็อยาก เล่นฟุตบอลอาชีพป่ะ
อยากครับ
จริงเหรอเคยบอกพ่อไหม
เคยครับ
พ่อว่าไง
เอาเอาเงินก่อนลูก
ก็ถูกแล้วไงไม่มีเงินจะมีค่าเครื่องบินไปสมัครแล้วลูก
ไม่แล้วถ้าเกิดเขาอยากเล่นอาชีพจริงๆครับพี่
เราส่งเสริมอยู่แล้วนะครับส่งเสริม คือ คนเป็นพ่อแม่นะครับ
อืม
อย่าคือถ้าถ้าเกิดว่าผมผมเป็นคนบังคับนะ
อืม
ผมก็ต้องบังคับให้เขาเป็นนักมวย
อ่าใช่
เพราะว่าผมมีค่ายมวยแล้วเขาซ้อมมวยแต่เด็กซ้อมแบบดีมากเลยนะ
มวยอะนะ
มวยนี่มีแววมากเลยมวยมีแววมากเลยโอ้โหลีลาแต่ว่าพอพอเขาไปเตะบอลปุ๊บเขาชอบบอล
แล้ว
เราจะมาบังคับเขาชกมวยไม่ได้แล้ว
อืม
ใช่พูดถูก
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ถ้าพ่อให้ไปชกไปชกไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
เจ็บตัว
เออถูกต้อง
อ่ะฮะ
โบทล่าสุดไปเตะบอลงานทอดกฐินที่ชัยภูมิเหรอ
ครับผม
ยิงไปกี่ประตู
สามครับ
ทำไมเยอะขนาดนั้นน่ะ
สองสอง
สองสาม
ใช่
ประมาณนั้นแหละ
ยิงเล่นด้วยสามล้ำหน้า
อ๋อล้ำหน้าเขาไม่คิดลูก
เอ้ยคิดอย่างน่ะ
ตกลงสองหรือสาม
อ๋อ
สองครับ
คนเชียร์เยอะไหมวันนั้น
เยอะมากเลยครับ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจครับ
นั่นแสดงว่าเรามองตัวเองว่าเป็นนักฟุตบอลในอาชีพเมื่อนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตแล้วสิ
อยู่แล้วครับ
อะไรร้อนนะลูก
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
อ๋อ
<laughs> พี่บาส เขาเนี่ยน่าจะได้ ดี เอ็น เอ ความเป็นนักกีฬาเยอะมาจากพี่เก่งกีฬาหลายอย่างใช่ไหม
ได้เลยนะ
ดี เอ็นเอ
ดี เอ็นเอ
กีฬาหมายถึงว่าเขาได้เขาได้จิตวิญญาณ
พันธุกรรม
ได้เลือดผมนี่แหละ
ในการ ใช่ก็ได้จากพี่ไง
เออผมนักกีฬาแม่เขานักกีฬานักแม่เขานักกีฬานะ
เอาเหรอแม่เล่นอะไรอ่ะ
นักบาสนักบาส
บาสกับบอลเล่
นักบาสเคซี
เออ
ผมนักมวยเคซีขอนแก่น
แล้วแล้วคนนี้นักมวยแล้วลูกตอนแรกอยากให้ลูกเป็นมวย
มันเหมือนนี่แหละ ผมนักมวย
ครับ
ผสมกับนักบาส
ครับ
กลายเป็นนักบอลเนี่ยเห็นไหม แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันหล่อด้วย มันหล่อได้พ่อมาก
<laughs> เรื่องไขว่ห้างแล้ว
จริงๆได้แม่ปะ
ฮะ
ได้แม่
เฮ้ยคนบอกเหมือนพ่อ
พ่อมองกระจกบานไหนอะ
ก็บ้านเราก็มีบ้านเดียวแหละ
อ๋อครับ ครับผม
อ่ะลูกชายเก่งอยู่แล้วแล้วบอกได้เลยว่าอนาคตได้ไปไกล
ภูมิใจภูมิใจเพราะว่าเพราะว่าก็
พ่อก็ต้องภูมิใจสิ พ่อจะตอบอย่างอื่นมันไม่ได้นะ
พักพ่อกับลูกชายก่อนอยู่ที่บ้านฟังอย่างนี้บ่อยไหม
เป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่หนูว่าแต่หนูว่าที่ช่องหนูคนตามเยอะเพราะว่าน้องกับพ่อเป็นแบบเนี้ยค่ะเขาชอบอะไรที่แบบตลกตลกแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย
เหรอ นี่พี่ถามเบสหน่อยว่ากดดันไหมเวลาที่เขาบอกว่าอ่ะลูกสาวว่าสวยลูกชายเตะบอลเก่งเล่นกีฬาแต่ประเภทร้องเพลงทั้งคู่ก็ร้องเพลงเพราะมากกดดันไหมเวลาคนบางคนมองว่าครอบครัวนี้มันขี้โม้จริงเลยวะ
ไม่นะคะหนูหนูรู้สึกว่าขี้โม้อะคือ character
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเขามองดีๆแล้วก็รู้จักจริงๆอ่ะเขาจะรู้ว่าแบบจริงๆเขาเป็นแค่ character อะค่ะตัวจริงเขาแบบบางทีก็ไม่ได้โม้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะหนูแล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่โม้อะมันก็คือ
มันเรียกจริงมันเรียกจริง
หนูหนูจะ
โอ้
ใช่มันก็มีส่วนที่จริงอย่างเช่นแบบเขาโม้ว่าช่องหนูคนตามสามล้านซึ่งคนตามสามล้านจริงๆอะไรเงี้ยแต่แค่บุคลิกเขาแบบขี้โม้เฉยๆบุคลิกพ่อ
อืม บุคลิกใคร
<laughs> ขี้โม้เฉย
ตอนนี้สามล้านเท่าไหร่
สามล้านครับ
ๆสามล้านสาม
ตอนนี้สามล้านสามคอยดูอีกไม่เกินสองเดือน
ครับ
สิบล้าน
โอ้โห
อันนี้ขี้โม้
ฮะ
อันนี้ขี้โม้แบบนี้ขี้โม้
อันนี้ขี้โม้
ไม่ถ้าเกิดมันได้จริงก็ไม่ได้โม้ไงถ้าเกิดไม่ได้ก็ก็ขาดอีกแป๊บเดี๋ยวก็ได้
ขี้โม้
เออเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี
เราสร้างความหวังไว้
เอาจริง
อีกสองเดือนนะครับช่องคำสิงห์แฟมิลี่จะมีคนตามสิบล้านคน
อ่าแล้วถ้าอีกสองเดือนไม่ถึงสิบล้านทำไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรออีกนิดเดียวก็ถึง
ใครที่ใครไม่รู้จักนะครับผมแนะนำว่าให้ไปกด subscribe กดตามได้เลยนะครอบครัวนี้น่ารักจริงๆเลย
มันมันมันต้องมีความหวังดิคนเราต้องมีเป้าหมายเป้าหมายเราสร้างไว้ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ใช่ อืม
ก็เดี๋ยวก็ได้ ใช่ไหมล่ะ
ขอมั่ง เรื่องจริงนะไลฟ์ของเรานะครับอีกไม่นานนี้จะมีคนตามถึงสิบล้านคนเช่นกันเลยนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเดือนหน้าไม่ได้ปีหน้าก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ว่ากันเลย
แน่นอน มันต้องอย่าท้ออืม
เงินที่ได้จาก YouTube มา
ค่ะ
อันนี้จริงเปล่าได้มาเท่าไหร่ตอนนั้นอืม
เงินเดือนแต่ละเดือนมันประมาณหกหลักคือมันมันไม่สามารถจะบอกได้ว่าเท่าไหร่เพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ยอดวิวแต่ละเดือนนะคะ
อืม
ใช่แล้วแต่ว่าเราได้หกหลักแล้วก็พอเราแบบเก็บมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือก็แบบก็จะเห็นเป็นก้อนใหญ่ๆหนูหนูเอาให้พ่อกับแม่หมดค่ะพี่พีเคห
แล้วเงินที่ได้มาไปทำอะไร
เฮ้ยบอกไปเลยเอาความจริงว่าแบบซื้อกระเป๋าหลุยส์ชาแนลกุชชี่บงกุชชี่เบลอะไรอย่างเงี้ย
นูใช้แค่แบบ อันนั้นส่วนหนึ่งไง <laughs> ไม่หนู
หลุยส์วิตตองอะไรอย่างเงี้ยบอกมาเลย
<laughs> ที่คุณซื้อ ไนกี้ อาดิดาสอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสองคนขอพี่ถามอีกทีนึงได้เงินล้านมาเนี่ยบวกบวกกันแล้วเป็นล้านเนี่ย
อ่ะ
เบสจะไปทำอะไร
ไม่คือทุกเดือนอะค่ะเบสเอาทุกทุกยอดที่เบสหาได้อะให้ให้แม่เพราะแม่จะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้าน
อืม อืม
ก็คือหาให้แม่หมดแล้วตัวเองอะใช้เดือนละแค่สามหมื่น
อืม
คือสามหมื่นเป็นเหมือนค่ากินค่าน้ำมัน
แล้วก็ขอแม่อีกสองหมื่นแล้วก็ซื้อกระเป๋าแอ
อ่ะถ้าจะซื้อกระเป๋าก็คือใช้เงินตรงนี้ไปซื้อ
อืม
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วโบ๊ทเราตังไปทำอะไร
เติมเกมครับ
โอ้โห ไอ้นี่นัก
โอ้โหหนักกว่าเบสอีก ให้เบสพูดป่ะ
อ่าตามสบายนะครับสิทธิของคุณ
เติมเกม
เบสครับโบ๊ทเอาเงินไปทำอะไร
เติมเกมค่ะสมมุติให้วันนี้จบรายการไปปุ๊บได้เงิน สามพัน ก็คือเข้าเกม สามพัน
รู้ใจ ผมแล้วที่เป็นพี่น้อง
แล้วเขาดูภูมิใจด้วยนะ
ใช่
แต่มันคือความสุขของเขาใช่ไหม
ใช่
แม่งั้นแสดงว่าเราก็มีเงินเก็บให้ลูกไว้อยู่แล้วใช่ไหม
ก็มีก็มีตตามที่เขาหามาค่ะ
ก็แสดงว่าเงินที่เขาใช้อยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเงินเป็นเงินพิเศษให้เขาเอาไว้ใช้
ค่ะ
มีห้ามไหม
อืมไม่ห้ามค่ะเพราะเขาทำงานเหนื่อย
อยู่แล้วน้องดีมากแม่ดีมาก
คือคือคือแม่บอกว่าคนคนทำงานนะคะก็ต้องมีอะไรที่แบบเป็นรางวัลให้กับการความเหนื่อยของเราอ่ะเช่นแบบเดือนนี้หนูเหนื่อยมากเลยแล้วหนูอยากได้กระเป๋าเงี้ยแม่ก็มองว่าเออมันเป็นการตอบแทนที่เราเหนื่อยมาทั้งเดือนอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่ก็ไม่ได้บอกว่าแบบซื้อไปเลยซื้อให้หมดเลยอยากได้สิบใบก็ซื้อสิบใบไม่ค่ะก็คือถ้าอยากได้ก็คือเอาใบที่ชอบที่สุดแล้วก็ไปซื้ออะไรเงี้ย
อืม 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 แล้วแม่ก็ไม่ห้าม
ไม่ห้ามค่ะเพราะว่าแบบคือแม่แม่อนุญาตให้แค่หนึ่งใบอะไรเงี้ยไม่ได้แบบให้ทุกอย่างที่เราอยากได้
แล้วพ่อห้ามไหม
พ่อก็ไม่ห้ามค่ะ
พ่อพ่อยิ่งไม่รู้เรื่องเลย
พ่อยิ่งไม่ห้ามเลยครับ
เพราะพ่อไม่รู้จัก <laughs> นี่หนูจะเล่าให้ฟังรองเท้าคู่เนี้ย
พ่อพ่อ
พี่เห็นอยู่แล้วพี่ไม่อยากพูดทำไม
พ่อตกใจ
พ่อ พ่อพ่อหนูอะตกใจตอนหนูซื้อเข้ามาในบ้านแล้วพ่อหนูก็มาดมถามว่าทำไมมันแพงจัง
พ่อพ่อหนูอะไรนะ
ดม
มะ
ดมรองเท้าหนูว่าทำไม
อันนี้คือฮีโร่โอลิมปิกแล้วนะหยิบรองเท้าลูกสาวมาดม
มาดมว่าทำไมมันแพงจัง
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าเงินล้านสองล้านที่ให้พ่อกับแม่ไปเก็บไว้เนี่ยไม่ใช่เงินก้อนแรกที่ได้จากการทำ YouTube เพราะก่อนหน้านี้ทั้งเบสและโบ๊ทเนี่ยใครจะไปเชื่อว่าสองคนนี้จะกลายมาเป็นเสาหลัก เพื่อให้คนในครอบครัวอยู่กันสบายมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญผ่านพ้นวิกฤตที่เกิดขึ้นไปได้เรื่องราวของคำสิงห์แฟมิลี่ยังมีอีกมากมายหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับเอางี้พักกันสักครู่หนึ่งให้พ่อลูกทะเลาะกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อกับรายได้เป็นตัวเลขถึงหกหลักต่อเดือนเนี่ยพวกเขามีแนวคิดในการผลิตเนื้อหาในแต่ละตอนลง YouTube ยังไงบ้างพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับ
คลิปไหนที่ลงแล้วยอดวิวเยอะแล้วก็คอมเมนต์เนี่ย
อืม
ก็เราก็จะเอามาพัฒนาทำเป็นคอนเทนต์ต่อไป คนเขาต้องการอะไรที่มันนอกเหนือจากทีวีเช่นแบบว่าอยู่ๆก็หยิบขึ้นมาถ่ายแบบว่าถ่ายแบบวิ่งวิ่งเดินเดินแล้วกล้องสั่นๆอะไรเงี้ยคนชอบแบบนั้นนะคะ
อืม เรื่องจริง Night Life